สวัสดีครับผมก็อยู่กับช่วงเล่นก่อนส่งอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้า Faiz Driver นะครับ Faiz Phone นะฮะกระถานของเขานะฮะเออไม่ได้ทำคลิปนานมากครับเพราะว่าไม่ได้มีเวลาด้วยขี้เกียจด้วย <laughs> นะครับอาจจะหายไปนานเลยนะครับอันนี้ก็ได้ตัวอ่าเป็น Faiz Phone กับฐานมานะครับ อ่าก็เลยมารีวิวสักหน่อยแล้วกันนะครับไม่ได้ ทำคลิปนี้มานานก็เริ่มรู้สึกว่าว่าคิดถึงแล้วอะไรฮะอยากจะทำคลิปอะไรเงี้ยช่องมันเงียบๆแล้วนะฮะ อ่ะ อ่าตัวไฟโฟนเนี่ยผมเคยลงใน YouTube Short จนเป็นคลิปสั้นนะเนาะ ตอนนั้นได้แค่โฟนมานะครับแต่ตอนนี้ได้ฐานมาด้วยก็อ่ะเอามารีวิวแล้วกันนะครับขำๆนะครับแบบว่าไม่ให้ช่องมันเงียบเพราะว่าเงียบมาก็หลายเดือนแล้ว <laughs> นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาดูลูกเล่นกันเลยไป อ่ะครับผมในส่วนของตัวโฟนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวไปสวิตช์กันแล้วกัน นะในส่วนตัวโฟนนะครับก็สภาพนะครับได้ได้เป็นมือสองนะครับได้มาเป็นมือสอง นะครับนี่สภาพคือดีเลยนะรอยคือรอยน้อยมากคิดอยู่ว่าจะจะเก็บดีไหมหรือจะปล่อยดี <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าของได้มาส่วนใหญ่ก็ได้มาปล่อยไปนะครับไม่ได้เก็บไว้นะฮะ คือรอยน้อยมากคือสวยเลยอะนะครับ อ่าสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังเป็นฝาฐานนะครับเป็น สาม เอ สองก้อนนะครับใช้ ไม้จิ้มฟันจิ้มตรงนี้แล้วก็ดันออกได้เลยนะครับ อ่า เปิดสวิตช์ดูก่อนนะฮะ อ่าคือเสียงดังฟังชัดมากนะครับ อ่าอ่าต่อไปเป็นตัวฐานแล้วกัน นะครับดูตัวฐานกันก่อนนะฮะตัวฐานนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้สามารถพับได้แต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้ก็น่าจะเห็นรีวิวกันมาหลายช่องละ นะครับตัวนี้เป็นตัวเก่านะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตัวใหม่ที่ทางบันไดเขาผลิต ล็อตใหม่ โกกล่องใหม่อันนั้นจะมีลูกเล่นเขาเรียกว่าเสียงเยอะกว่าเดิมนะฮะเยอะกว่าตัวเก่า นะครับ อ่ะเปิดมาเปิดสวิตช์ อ่าลูกเล่นแรกก็ต้องเป็นลูกเล่นกดโทรศัพท์นะครับอ่าเปิดสุดแล้วกันจะเห็นไหม อ่ะเป็นแนวนี้แล้วกันอ่ะ อ่าเป็น อ่ะศูนย์ก็ได้ศูนย์กดโทร อ่า connectioning connection แล้วกันนะครับ นะครับ กดไหม อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นลูกเล่น อะไรดี <laughs> อ่ะต่อไปเป็นปืนนะครับนี่หนึ่งศูนย์สามนะครับ กด enter หา single mode นะครับ เราต้องงอปืนก่อนนี่แบบนี้แล้วก็ปุ่มยิงอยู่ตรงนี้นะครับนี่ปุ่มยิงนะขาวๆตรงนี้นะครับ อ่า ด้านนี้เป็นยังไงดู แสงจะออก เลนเดียวนะครับ แล้วก็ออกตรงปลายปืน นะครับ นี่กระสุนหมดแล้วนะครับ กระสุนหมดแล้วทำไง เราก็ต้อง ชาร์จนะครับ กด อ่าสองเจ็ดเก้านะครับ enter สองเจ็ดเก้า นี่ นะครับ ดู อ่า อันนี้คือชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็สามารถยิงได้ต่อเลย อ่า หมดแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น Burst Mode นะครับ Burst Mode ก็ต้อง หนึ่งศูนย์หก อ่า หนึ่งศูนย์หก ตามตรงนี้ แล้วก็ Enter งอเหมือนเดิม อ่า จะสังเกตว่ามันวิ่งสองเลนแล้วนะครับผม นี่ อ่า แต่แบบนี้จะกระสุนจะหมดไวนะครับ จะหมดไวกว่าแบบแรกนะครับ นะ แล้วก็กดชาร์จ อ่า นะครับ อันนี้ต่อไปลูกเล่นสุดท้ายนั่นก็คือลูกเล่นแปลงร่าง นะครับ ชาร์จมา อ๋อ กดปุ่มข้างบนปุ่มยิงตรงนี้จะสามารถ อ่า complete อีกครั้งนะครับ อันนะ นะครับ ต่อไปลูกเล่น Exceed Charge เปิดมา อ่า ลูกเล่นตัวเก่าจะมีแค่นี้นะครับ Exceed Charge ถ้า Exceed Exceed ตัวใหม่จะจะมีเสียงแบบชุ่งชิงชุ่งชิงนะครับ ถ้าไม่ตายที่ว่าตอนกระโดดด้วย แล้วก็ตอนที่ว่าลูกทีบใส่อะครับ อ่า อารมณ์ประมาณนั้น อีกทีนะครับ อ่า อ่า ลูกเล่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาตัวจีนที่เคยรีวิวไปเมื่อคราวก่อนนะครับ มาเทียบดูนะครับว่า ขนาดเท่ากันไหมนะครับ อ่ะ ตัวนี้คือตัวจีนที่เคยรีวิวไปเมื่อคราวนั้นนะฮะ นี่เป็นตัวจีนแบบ จ๋าเลยนะ จีนจ๋าเลย ลูกเล่นคือแบบ เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะฮะ แต่ว่ามัน นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า ชิปถอดได้นะครับ ชิปถอดได้ คือคล้ายๆเลย ชิปสวยนะ ชิปทำสวย อ่า ลองมาเทียบกับตัว Dx นะครับ ว่าขนาดเท่ากันหรือเปล่านะครับ อ่า ในส่วนของตัวโฟนนี่ครับ นี่รู้สึกว่าจะเล็ก เล็กกว่าหน่อยหนึ่ง นะครับ แต่ตัวจีนจะสั้นกว่าหน่อยหนึ่งมั้ง อ่า ลองเทียบกันนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ ความหนาตัว DX จะหนากว่านะฮะ นะครับ นี่ แบบนี้ แล้วก็นี่นะครับ ชิปเทียบกันเลยอ่ะ นี่ อันนี้อันนี้คือตัว DX อันนี้คือตัว DX เดี๋ยวหันไฟมาหน่อย อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือตัว DX นะอันนี้คือตัว DX อ่า นะครับ ส่วนนี้คือตัวจีน นะครับนี่ ความแตกต่าง นะฮะ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าของ DX จะใหญ่กว่า แต่ถ้าของจีนใส่ของ DX ได้ไหม อันนี้ได้ครับ แต่มันจะหลวมแบบหลวมมาก นะฮะ โอเค ต่อไปมาดูตัวฐาน ตัวฐานของงานจีนฮะ นี่ ฐานงานจีนนะเป็นแบบนี้ พลาสติก ง่อยๆเลยนะฮะ <laughs> นะครับ กับตัว DX อ่า DX ตัวจีนฮะ นี่ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะครับ มัน แต่ว่าตัว DX มันใหญ่กว่านะครับ ถ้าตัวจีนมาใส่ DX ได้ไหมอ่า หุย อันนี้ใส่ได้นะ จีนใส่ DX ได้นะ แต่ว่ามันจะหลวมอย่างที่บอกด้วยตัวจีนจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่ง ใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ แต่ว่ามันหลุดหลุดง่ายเหมือนกันนะแต่จริงๆดึงดึงแค่นี้ก็ออกแล้วนะไม่ไม่ต้องถึงกับดึงออกแค่ว่าไม่ต้องถึงกับชักขึ้นอ่ะ ไม่ได้ก็ดึงดึงออกอ่ะ แต่ว่ามันก็แค่เนี่ยมันหลุดแล้วเห็นไหม ไม่ต้องถึงกับดึงอย่างเงี้ยเออบอกไม่ถูกนะ <laughs> นะครับ อ่ะ เมื่อย <laughs> ไม่ได้รีวิวนานนะฮะ ก็เลยเมื่อยธรรมดา นี่ อันนี้จะแข็งนะครับ นี่จะแข็งแล้วก็ นี่ complete complete ไปเลย ตุลิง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 นะครับ เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Faiz Phone นะครับ DX นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่านะครับ ยังยังไม่ใช่ตัวใหม่ ตัวใหม่นี่ลูกเล่นจะจะเยอะหน่อย เสียง ลูกเล่นเหมือนกันแหละ แต่ว่าเสียงถ้าไม่ตายมันจะเยอะ ยาวกว่าตัวนี้นะครับ เยอะเลยนะครับ ตัวใหม่ที่ว่าทำอะไรได้ทำออกมาทำใหม่ทำกล่องใหม่ทำล็อตใหม่ครับ <laughs> นั่นแหละไม่รู้จะอธิบายยังไง อ่านะครับ ก็ มีเท่านี้เลย Blast Mode Single Mode แล้วก็แปลงร่างนะครับ ลูกเล่นหลักๆ มีเท่านี้ นะแล้วก็มีอ่า connect connection ด้วยนะ ติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ย นะครับ คลิปนี้ก็ต้อง จากกันไปแล้วนะครับ คลิปหน้าเป็นอะไรตัวไหนยังไงก็ติดตามกันไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ระหว่างตัวจีนกับตัว DX เพื่อนๆชอบตัวไหนกันอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย